ผ่านไปประมาณ 2 ชั่วโมงแล้วครับ กับมหินทราตัว 75 แรงฮะ ที่คุยกันเบื้องต้นน่าจะมีประมาณสัก4ชั่วโมงอะจะเสร็จนะฮะ งานจ็อบนี้ครับ ก็ผ่านไปแล้วครึ่งทางครับ ดูจากเนื้องานที่เหลือจากจำนวนตอไม้ก็สูสีฮะ อีกประมาณ 2 ชั่วโมงเต็มที่ก็ 3 ชั่วโมงนะฮะ ก็คุยกันชั่วโมงละ 800 ครับ ดูว่าจะเสร็จไหมครับ ส่วนมากตอก็อยู่กลางทุ่งนาแบบนี้ฮะครับ เป็นตอไม้ มีตอไม้เก่าเป็นบางส่วน แล้วก็ส่วนที่เหลือก็จะเป็นไม้สดครับ ไม้สดตัดต้นออกก็เหลือตอเนี่ยครับ งัดออกเป็นดุ้นๆแบบนี้ฮะ แล้วก็จะมี เป็นลักษณะนี้ครับ แต่ส่วนมากไอ้ตัวที่มันหนักๆเลยอะฮะ มันจะเป็นตอไม้ที่อยู่ตรงคันนา แล้วรากมันจะเลื้อยไปแบบยาวๆอะฮะ 2-3 ต้นแล้วมันจะติดกันเป็นแผงยาวๆไปเลยอะครับ 75 แรงใช้คันหน้าแบบคานตรงนะครับ เป็นคานหน้าของมหินทราเลยครับ ในส่วนของคานหน้าเนี่ยเขาจะสามารถจะแยกท่อนได้นะครับ คานหน้าเนี่ยจะแยกเป็นทั้งหมด 3 ท่อนครับ ตรงกลางก็จะเป็นเฟืองนะฮะ สามารถตัดท่อนฝั่งซ้ายฝั่งขวาได้ครับ คือคานหน้าสามารถที่แยกส่วนได้ครับ ก็ถือว่า ก็ดีในเรื่องของการซ่อมบำรุงการ maintenance นะครับ เป็นคานหน้าแบบเพลาตรงระบบเปิดนะครับ ก็มีความแข็งแรงครับ ติดรองรับเรื่องของ จะติดตั้งคีบติดตั้งบุ้งกี่ครับ คานหน้าพวกนี้จะอยู่ในรถงานไร่ครับ ตั้งแต่ตัว 50 แรงเป็นต้นไปครับ อย่างจอห์นเดียร์ก็จะอยู่ใน 50 50E อย่างเงี้ยครับ ก็ตั้งแต่ 50 แรงม้าเป็นต้นไปเลยจนถึงรถรุ่นใหญ่เลยระดับ 100 แรงม้าขึ้นไปก็จะใช้คานหน้าประเภทเดียวกันครับ แต่ถ้าเกิดต่ำกว่านั้นนะฮะ จะเขาเรียกว่าเป็นรถอเนกประสงค์ครับ จะใช้คานหน้าแบบเพลาตั้งระบบปิดครับ วงเลี้ยวเขาจะแคบครับ สามารถที่จะมีความคล่องตัวในพื้นที่แคบๆ เลี้ยววงได้เยอะแบบนี้ครับ หักได้เยอะ แต่ถ้าเกิดเป็นคานหน้าเพลาตรงเขาจะเลี้ยวไม่ค่อยได้เยอะ เขาเรียกวงเลี้ยวกว้างนะครับ ก็จะอยู่ในรถงานไร่ครับ ประมาณนั้น 65 แรงกับ 75 แรงครับ ก็เป็น รถสายพานผลิตเดียวกันนะครับ น้ำหนักตัวต่างกันที่ 100 กิโลครับ 65 แรงหนักอยู่ที่ 3.3 ตัน 3,325 กิโลนี่นะฮะ 75 แรงหนักที่ 3.4 ตัน ไม่รวมเวท ไม่รวมกระเป๋า เวทกระเป๋าด้านหน้าครับ แล้วก็ไม่รวมชุดด้านหน้า ไม่รวมหางไถ รวมๆแล้วก็4ตันกว่าครับสำหรับ75แรงครับ65แรงถ้ารวมด้านหน้ารวมหางก็4ตันกว่าเหมือนกันครับไม่ได้หนีกันมากครับต่างกัน100กิโลฮะคิดตัวเลขแบบเต็มๆเลยนะฮะยางหน้าใช้กระทะ ขอบ24ครับรัดด้วยยาง 12.4 ขอบ24ยางหลัง75แรงจะอยู่ที่ 18.4 ขอบ30ถ้าเป็น65แรงจะใช้เบอร์ยาง 16.9 ครับ ยางหน้าจะเป็น 11.9 ต่างกันที่ขนาดยางอย่างเดียวนะฮะครับ แรงบิดถือว่าเป็นรถที่มีสมรรถนะนะครับสำหรับมหินทราเนี่ยฮะใช้เครื่องยนต์บล็อกใหญ่ 3,800 ซีซีนะครับ 3,800 ซีซีแรงบิด 75 แรงมาให้ใช้อยู่ที่ 306 นิวตันที่รอบ 1,100 ครับส่วน 65 แรงก็ไม่ได้หนีกันมากครับแรงบิดอยู่ที่ 270 ที่รอบ 1,100 ฟังไม่ผิดครับรอบเครื่องยนต์สูงสุดนะฮะที่แรงบิดมาใช้งานที่รอบ 1,100 รอบนะฮะแรงบิดได้แบบเต็มแม็กเลยครับ ระบบกำลังครับระบบชุดเกียร์เป็นแบบเกียร์ shuttle เดินหน้า 15 ถอยหลัง 15 ครับระบบคลัตช์เป็น คลัตช์คู่ครับ แยกอิสระระหว่าง PTO แล้วก็คลัตช์กำลังครับเวลาตัดท่อนก็ตัดออกมาก็จะมีเรื่องของลูกปืนกดคลัตช์นะฮะลูกปืน PTO ลูกปืนไฟวินพวกนี้ครับก็ซ่อมบำรุงง่ายครับระบบพวกนี้ครับ ฟืดเรียบร้อยฮะเสร็จไป2ครับ จะเหลือด้านข้างทีนี้ฮะ ในส่วนของระบบยกหางครับ75แรงครับ75แรงครับความสามารถในการยกหางอยู่ที่ 2.6 ตันครับ ถือว่าเยอะมาก 2.6 ตันเนี่ยฮะอันนี้ที่ปลายแขนยกนะ3ตันผมว่ายังยกได้สบายเลยครับ แต่ ถ้าพูดถึงเรื่องของเครื่องปลูกอ้อยฮะรวมน้ำหนักอ้อยน้ำหนักคนนะฮะมันก็ไม่ถึง 2.6 ไม่ถึง3ตันหรอกครับ เครื่องปลูกอ้อยหนักเท่าไหร่ 700-800 กิโลฮะบวกกับอ้อยอีก สี่ตา500 กิโลครับน้ำหนักคนที่จะขึ้นไปเสียบอ้อยอีก2คนครับก็ เท่าไหร่เต็มที่ก็2ตันนิดๆครับก็ถือว่าสบายฮะใส่เครื่องปลูกใหญ่สบายตัว65แรงยกได้2ตันนะครับก็ไม่ได้หนีกันฮะเพราะว่าใช้ ปั๊มไฮชุดเดียวกันครับ อยากประหยัดก็เลือก65แรงครับอยากเฟี้ยวๆหน่อยก็อัดเต็มที่ฮะใส่ตัว75แรงไปเลยครับ บางท่านอาจจะบอกว่างาน แบบนี้ฮะเป็นงานของรถแมคโคร คือมันก็แล้วแต่ชาวไร่นะบางทีชาวไร่เขาคุยกับเจ้าของรถไงฮะอย่างกับพี่เขาคุยกันฮะอาจจะอยากให้ทำงานนะบางทีมันคุยกันง่ายครับมันสุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับ เจ้าของไร่แล้วก็เจ้าของรถแทรกเตอร์นะครับก็คุยกันตกลงกันได้ทุกอย่างก็ไม่มีถูกมีแพงหรอกครับขอให้อยู่กันได้ครับรถไถอยู่ได้ครับคุ้มค่าน้ำมันคุ้มค่าสึกหรอฮะแล้วก็ชาวไร่ก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องของ ชั่วโมงการทำงานครับมันก็อยู่ที่เราคุยกันนะครับหลายพื้นที่อาจจะ คิดเป็นงานเหมา ครับว่ากันไปเลย1ไร่ 3,000 4,000 2ไร่ก็อาจจะ 6,500 ถึง 7,500 อย่างนี้ครับถ้าขึ้นอยู่กับ เนื้องานครับสภาพงานของแต่ละพื้นที่นะมันราคาไม่ คงที่เนาะถ้าเกิดงานปรับที่งานล้มตองาน หรือป่าตีป่าพวกนี้ครับมันขึ้นอยู่กับเนื้องานว่ามันจะมากจะน้อยบางที งานเขาเรียกอะไรอะทำคันนาอย่างนี้ครับบางทีมันทำเยอะทำน้อยหรือพื้นที่มันต่างระดับกันเยอะต่างระดับกันน้อยแบบนี้ฮะมันก็ราคามันก็เลยไม่เท่ากันบางทีอาจจะ พื้นที่มันต่างกันไปเยอะครับไร่ละ 2,500 อีกที่หนึ่งไร่ละ 4,000 อย่างเงี้ยครับทำคันนานะครับปรับนาอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าเกิดเป็นงานรื้อป่าหรือตอลักษณะนี้อาจจะถ้ามันไม่เยอะฮะนับจำนวนตออาจจะ ขอกันเป็นชั่วโมงหรืออาจจะว่ากันเหมาเลยครับหมดนี่ก็ 4,000 5,000 ก็ว่ากันไปครับ รถจะทำงานได้เร็วได้ช้าก็ไม่เกี่ยวแล้วทีนี้เป็นงานเหมาครับ คล่องตัวนะด้วยระบบเกียร์ของมหินทราเนี่ยฮะเดินหน้าถอยหลังแล้วก็ คือเกียร์หลักมันจะมี low แล้วก็ M ก็คือ ตรงกลางแล้วก็ high นะครับมี3ระดับเกียร์หลักก็ต้องหยุดรถก่อนจะเข้าเกียร์ครับเกียร์ระดับจะมี1 2 3 4 5ครับเดินหน้าถอยหลังก็อยู่ที่พวงมาลัยนี้ครับ ระบบสินเชื่อนะครับของมหินทราเนี่ยจะมีระบบสินเชื่ออยู่2อย่างนะครับแบบเป็นรายเดือนครับจะใช้ของทิปโก้นะดอกเบี้ยจะอยู่ที่ประมาณ 4.125 ครับดอกเบี้ยถือว่าถูกมากอันนี้ต่อปีนะฮะแต่ตอนนี้ทิปโก้เขาให้ผ่อนเป็นรายเดือนเนี่ยอยู่ที่3ปีฮะ3ปีก็เท่าไหร่36งวดนะฮะแต่ดอกเบี้ยเนี่ยถือว่าถูกมากครับถ้าท่านไหนมีกำลังก็ลองพิจารณาเรื่องของดอกเบี้ยสินเชื่อของทิปโก้ครับอีกอย่างหนึ่งที่จะมีรองรับเพื่อนๆก็จะเป็นสินเชื่อของชัยโยนะฮะดอกเบี้ยก็อยู่ประมาณ9บาทต่อปีครับอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะ เยอะหน่อยเพราะว่ามันเป็นรายปีครับไม่มีงวดย่อยนะฮะผ่อนนานสูงสุดถึง6ปีครับ ทีนี้การดาวครับดาวเริ่มต้นก็ 25% ถึง 30% ถ้าเป็นชัยโยก็อยู่ที่ประมาณ 250,000 260,000 ประมาณนั้นนะฮะของทิปโก้ 30% ก็อยู่ประมาณ 300,000 บาทของราคาตัวรถผมคิดราคาเต็มนะฮะจะได้ไม่งงคิดราคาไปที่1ล้านถ้วนนะครับแต่ตอนนี้ราคาณปัจจุบันอยู่ที่ 999,000 ครับตัวรถพร้อมชุดดันหน้านะฮะสำหรับตัว75แรงถ้าตัว65แรงจะอยู่ที่ 860,000 ฮะตัวรถพร้อมชุดดันหน้าเช่นกันนะครับ ลูกค้านะครับเพื่อนๆสามารถที่จะ ออกได้ทุกอาชีพนะครับอาชีพรับจ้างอาชีพข้าราชการหรือทำงานประจำทำงานโรงงานหรือจะเป็นชาวไร่ชาวสวนนี้ครับเพราะว่าหลักๆเลยเขาจะอนุมัติตามที่มาของรายได้อยู่แล้วนะฮะเพื่อนๆที่ อยากออกรถแทรกเตอร์อย่างนี้ครับถ้า บางท่านอาจจะทำงานโรงงานอย่างนี้ครับอยากจะออกรถแทรกเตอร์สักคันไว้ที่บ้านนะฮะคุณพ่อคุณแม่อาจจะใช้ไว้รอวางแผนที่จะเตรียมตัวกลับมาทำไร่ทำสวนที่บ้านนี้ฮะก็อาจจะใช้สินเชื่อแบบของทิสโก้ครับเพื่อจะเป็นการรองรับแล้วก็เรื่องของดอกเบี้ยที่มัน ถูกมากครับของทิสโก้นี่4 บาทนิดๆ 4.125 ต่อปีฮะ ครับถ้าเป็นชัยโยก็จะเป็น9 บาทครับถ้าเราชาวไร่เขาก็จะให้เลือกเป็นเข้าสินเชื่อของชัยโยครับ อ่ะอย่าลืมครับ มหินทรานี่ฮะ <laughs> ผมลืมแจ้งเพื่อนมหินทรารับประกัน4 ปีทุกรุ่นนะผมเองเกือบลืมฮะ4 ปีทุกรุ่นครับ ตั้งแต่รุ่นเล็กถึงรุ่นใหญ่ก็ให้ความอุ่นใจสบายใจครับเรื่องอะไหล่เรื่องของสินเชื่อพร้อมบริการครับเคครับสวัสดีครับ